ว่ามอไซค์อุ้มไม่ได้มอไซค์อุ้มไม่ได้จินเราต้องเป็นคนเอาออกเอง จินเราเองต้องเป็นคนเอาออกโอเคไหม ผมอุ้มไม่ได้จริงมอไซค์ถ้าเป็นมอไซค์จะอุ้มใครไม่ได้
มาเพื่อนดิ
พี่จินเราต้องออกคนเดียวผมเป็นรถมอไซค์มันอุ้มใครไม่ได้
เออนึงกูต้องช่วยเชี่ยกูช่วยหลายคนในการ
ช่วยไอ้เบิ้มก่อนเอาไอ้เบิ้มออกมาให้ได้ก่อนเอาไอ้เบิ้มออกให้ได้ก่อนฟังคำสั่งผมเอาไอ้เบิ้มออกให้ได้ก่อน แค่เบิ้มออกมาให้ได้ก่อนตอนนี้ผมขออย่างเดียวเลย โอเคเบิ้ม จีนอตเอาไอ้เบิ้มออกมาคนเดียว คนอื่นไม่เป็นไรคนอื่นไม่เป็นไรเอาไอ้เบิ้มออกมาจีนอตฟังผม ใครไม่ได้จริงอันเนี้ย
เอาแล้วเดี๋ยวบางยีคนนึง
เอาไอ้เบิ้มไปแอบที่ไหนที่หนึ่งก็ได้
แอบแล้วแอบแล้ว
โอเคโอเคสวยมาก
เหลือคนเดียวเนี่ยบางยีเนี่ยถ้าการช่วย
อยู่ใน
มัน
หมดแล้วเนี่ย
ไม่จีนอตมอไซค์มันอุ้มใครไม่ได้ถ้าเดี๋ยวมันมีปัญหาจริงๆอันเนี้ย
ผมเอาได้ผมคุยในโซนออยู่ในโซนออยู่ในโซนอไม่เป็นไรอยู่ในโซนอ
เอ้าบางยีรอดเหรอ
รอดเหรอพวกมันอุ้มเหรอ ไอ้เหี้ยมันโดนจับเลยวะ <laughs> แต่เมื่อกี้พวกมันโดนยับไปได้ปะ
ผมอุ้มมันอยู่เนี่ย ผมอุ้มมันอยู่แต่ไม่มีถุงห่อดิ
สวย ที่มันไม่ไหว
แต่ไม่มีถุงห่อตอนนี้อ่ะไม่มีถุงห่อ
มันไม่ไหวจัดอะ
มาอยู่หน้าโซนอหน้าพวกมันอ่ะ
จะรู้เหรอไอ้เหี้ยไอ้การเก็บหมด
ผมอุ้มมันได้นะคนนึงอ่ะแต่ไม่มีถุงห่อ
เอามาแถวหอเอง
อยู่ไหนล่ะ
เอาไปไว้ที่อื่นเลย ขอดูดาวพี่
ตอนนี้3 นาทีแล้วอ่ะอีก7 นาที
ไปกันไปที่อื่นงั้นเจอกันแถวมหาลัยกะลามหาลัย
โอเค
ผ้าแผลป่ะพี่เบิ้ม
ตำรวจกำลังไปหาอุ้มมันศพมันอยู่ไหม
รอกะละมหาลัยนะรอกะละมหาลัย
ตำรวจมันอยู่แถวศพมันอะตอนนี้มันน่าโดนจับเพียบอะ
กำลังไปกำลังไป รอกะละมหาลัยเลย
มันต้องมีรถมารับคันนึงวะ
ผมมอไซค์ซ้อนสองผมต้องซ่อมพี่
การสวย
เก็บหมดอะ
จัดอะ
เอ๊ะทำไมผมถึงไปปล้นธนาคารคนที่ถึงรอดรู้ไหมเพราะแบบนี้แหละ
อ๋อที่ พันแผลนะพี่
พี่กับ
แบบนี้แหละ วันนี้มันหัวร้อนแล้วอะดูติเชื่อมั้ย รวยจัด
โคตรเอาอ่ะไอ้ ไม่งฆ่าชนะเป็ดอ่ะเป็นไงวะ
รวยจัด
เหลือสองด้วยอ่ะ
เอาไฮไลท์ลงแล้วนะอันเนี้ย
คนนึงคนเดียวพี่เปิดคนเดียวเอาคนเดียวพี่เมื่อกี้อะ
เออ
ซ่อมรถหน่อยพี่เบิ้มซ่อมรถหน่อยไม่มีกล่องซ่อมแล้ว
มากับพี่มากับพี่พี่ปั๊มก่อน
จ่ายตอนเนี้ย
พี่ทำอะไรไม่ถูกเลยพี่ตลกอยู่
ผมเร็วแบบไอกิจอะไอโทแบบกิจอะจริงปะ
ชนะได้ไงวะ
มอไซค์ไง
เอ๊ะตึงจัด ตึงจัด
จินโนอยู่ไหนแล้วอ่ะถึงมหาลัยแล้วจินโน
เครื่องเลย
อยู่ไอเนี่ย อุโมงค์ใต้เนี่ยใกล้ๆมันเนี่ยใกล้ๆพวกมันเนี่ย อีกตัวมันตายปะอีกตัว
อีกตัวมันจะตายอยู่แล้วไม่ขับรถหนี
เออ
มันจะตายอยู่แล้วเมื่อกี้อ่ะเมื่อกี้ผมอุตส่าห์ไล่ตี
จินโนอยู่ไหนแล้วจินโน
จัดการพวกมันให้หมดเลยเนี่ย
จินโนอยู่ไหนแล้ว ฮัลโหล
อยู่เดี๋ยวไปเมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยว 10 นาที
เจ๊ส้มอยู่ตรงข้างหน้าเนี่ยพี่เบิ้มไปเบิกมาดิวิ่งมาดิ มาขึ้นมาพี่เดี๋ยวพาไป
เดี๋ยวผมเอาไทยรถผมละกัน
เดี๋ยวสกอบกัน ไอ้ซิกรออยู่นี่เพื่อ ปืนเป็นไงวะปืนชั้นยิงแม่นไหม
โอ้ฉันลืมใส่เกราะดิให้ตายเถอะ
ว่าแล้วไอ้ห่าเอ้ยทำไมมึงตายเร็วจังวะ
ไป
เวน
เขายิงกันอยู่กันก้มใส่เกราะจะรั่ววะ
เฮ้ยเดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็ชิน
เออ เดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็ชิน พี่อุ้มจีนอตอุ้มมาได้ไหมคนหนึ่งอ่ะมีอุ้มพวกมันได้ปะ
ไม่ได้วะตำรวจจีนอตไปอุ้มเลยไปเดี๋ยวพี่ไปรับไปซิกเอง
โอเค กี้มันหมดกี่คนแปดใช่ปะ
ผมห่อเลยนะมา10 นาทีละ
เฮ้ย
ใคร
ไม่ยังไม่
ห่อ
ห่อ
ถึง
แล้วเหรอ
มาใช่ใช่มา10 นาทีแล้วไง
ห่อยัง
จะห่อละจะห่อละ
เอา
ห่อเลยงั้นห่อเลยแล้วเด้อเอามาให้ผมที่
เดี๋ยวให้จีนอตลากคนเดียวให้จีนอตลากไปเลย
โอเค